บอกเลย
กินปลาหัวพี่เนาะ
ปลาหอ
ปลาหัวปลาหองเขาแบบธรรมศาสตร์เลย
ศาสตร์ธรรมศาสตร์พี่น้อง
เอ้กระปูอ่ะกระปูกำลังเตรียมจะจี้กระปูจี้กระปูว่าซะ
หาเองเลยนี่นะ
ปูนี่
หาเองเฮ็ดเองกินเองแซ่บเอง
ตัวใหญ่เนาะ
เลยที่เรา
เดี๋ยวโอ้โหตัวนี้เป๊ปซี่ด้วยมันเป็นเหลาด้วยเป๊ปซี่พี่เนาะ อย่าขึ้นเลือก
อย่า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 ไปแต่สิคิด ผมคิดน้ำ
ปลายังมาเดี๋ยวว่าเว้ย
เนี่ย จากนะสายพันธุ์
กูปลาแขว
ว่าสลามสลาม
เบลเดียวก็ปลาแข่
สลามสลามสลามน้ำจืดสลามห้วย
เครื่องปรุงครับพี่น้องมีเท่านี้แล้ว
ท่านี้นะความสุข
อืม
วันนี้ก็มา มาหากินมามากินกินข้าวปลา
มากินข้าวปลาพี่น้อง
ข้าวปลามากันหาคน
มาปิกนิกปลา
หาคน
มีทานโจอี้อ่าทานคำไซ อ่าทานยัง
ฮัสดี
เออโอ้ย
ทานโอบี
ข้าพเจ้าโอบีโอ้ย ยังทันได้กินเดี๋ยวกูเองที่แชร์ดีครับ
เออ
แสบไปก่อน
เพิ่มขั้วพี่น้องเพิ่มขั้วต้มปลาอันนี้ก็ปิ้ง อันนี้ก็ก้อยว่าซั่นเออ
โอ้ย
ได้ได้ได้ นี่นี่เซฟห้องมาทำมือเซฟห้องโอ้ยหมื่นได้กันเหรอ
ไม่แจ๋งวะ
เออเห็นอันนี้มือเซฟห้อง
เซฟกระทะมือมือเล็ก
อันนี้นี่มันมือหยินเด้อฝุ่นมือหยินข้างหลังก็คืออยู่เสือแดงข้างหลัง
แน่นี่นี่นะเซฟ
กินก่อน
ตักเว้ยน้ำ
โอ้พี่น้องเลย
มีไหม
ชิมตรงกันชิมตรงกันชิมตรงกัน
นะชิชิชิ
มือได้เนาะ โอ้ยอย่าเอานะโอบีป่ะ
โอ้ หมามาเลย เป็นจะได้ไหม
โอ้คักคักพี่น้องคัก
โอ้สุดยอดสุดยอด
ได้กว่าไหมเจ้า มึงเอาสั่งอ่ะออกแล้ว
น่าจะ
มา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 
สดได้เบิ้งเมื่อสดได้เบิ้งเมื่อใส่ เอาสดน้ำสดต้ม
ก้อยก้อยนี่
โอ้หา
โอ้พี่น้องเลยพี่น้อง
ยินดียินดี โอ้ย ปลารสหรือปลาลาด
กัน ปลาคอ
โอ้
เดียวกัน
อู้ เผ็ดหรือแสบ ไหวครับแสบเลย
แซ่บแซ่บ
ก่อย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 คุยจังซีแรมจริงแสบโอ้อาหารบ้านหน้าหาเองเฮ็ดเองกินเองพี่น้อง อู้
ครับโอ้มันกินหล่นครับเว้ย ครับเว้ย เฮียนะเฮียไปครับ
อืม ว่า โว้ ปิ้งปลาปิ้งปลาพี่น้อง
ใช่ปะ
นี่ปิ้งปลา พี่พี่พี่
พักอันนี้นะใช้ในเดียว
กินกินหัวปลาต้องกินตามมันก่อน กินเบิดฮะอืม มันบ่ได้ตำแจ่วมันไงเว้ยแต่ที่จำนึงเลย เดี๋ยวก่อนเถอะ
เอาพี่ก็
จำจิ้นเนี่ย
เอา
ถ้าเรามึงตัวเป็น
ทีนี้จากกูนะเว้ย
พวกถ้าเอาไว้เอฟพี่พี่นะมากนะมันเสียอันเยอะ เมื่อนับด้วย
คุยก่อนให้เบิ่งนะ
เอาไม่เอาวันนี้หมายเป็นของใคร
บรรยายบรรยายบรรยายความรู้สึกหน่อย
กินก่อนกินด้วย
อืม
โอ้ ทำยังไงเบิ้ง
โอ้ คำยังไงเชียว ต้อนคำยังไงหรอ
แซ่บไปถึงตีนเว้ย
จัดจัดจัดมีขอปลาเพื่อนมีขอปลา
ป่ายังเขาเฮือน
ปลาอยู่ปลา
อยู่ป่าอยู่ดงเหมือน
อืม
อ๋ออยู่ในห้องของบึ้ง
คักคักคัก
ผักกูดผักกูด
กินอะไรเอา
แม่นบ่แม่นบ่ผักกูด หาเองนะเก็บเองเกิดตับธรรมศาสตร์
ไอ้กินเองเหรอ
ปลูกก็บ่ได้
ปีกป้าไม่เอาปีกป้า
เป็นใจปกติอย่างนั้นเออ
ปิงป่าปิงป่าเฮ้ยอืม
ปลูกก็บ่ได้มันบ่เกิด
โอ้ย เนี่ย
เขาอะไรเอาเออกินเราเอาเลย
มากินกันนะครับมามือหาคนโอ้ย
เปิดเขาพูดดีงอ่ะ
หาคนเอาอยู่
เอาไว้ของที่รถก่อน
อืม หมกปลาเขาเป็นใหม่เลยมั้ง อืมเอาจะจอนนะมึงเนาะอืม
จวดพี่น้องจวด
อืม
สุดยอดเลย
หักเลยหามือ
โอ้ คัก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 
ยังสดแนวเวียน
นี่เดี๋ยวเรียนเนี่ยมาเลยว่าเมื่อไร
แล้วแต่
มาลองจับลองจับเลย
เอา
เออ
แม่งแม่งเออเอาปูบ่
กูหินนะกูหินกูหินกู
คักคักคักโอ้คุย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 
ใช่
เออมาจะได้ไหม
ลดลงเลย
ผักตายไปจะมาเลยหามึง
มก
มูมาเนี่ยมาเรียน
โอ้มันเอากันเบิดเลยไม่ได้ อามเลย
เนี่ยนะดีๆเด้อ
ไม่มาเรียนจริงโบ้
คุยจนเบิด
เว้ยยับ
จนเป็นฟองเลย
ด้วยไม่เห็นไรว่าปากปูน แล้วเราสั่ง
คักเลย
ก็บ่
คัก
ขาว
อุดมสมบูรณ์
โอ้เทเรายังอุดมสมบูรณ์แล้ว ป่าไร่วะ
ได้ หมดเขาที่ดังงาน
เนี่ย